ต่อแต่นี้ไปกับปรารภกันเรื่องธรรมะ ทั้งพระเจ้าพระสงฆ์และฆราวาสญาติโยมมาร่วมกันในวันพระวันศีลหนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นประเพณีไปเลยทั้งนานาแล้งนาฝน ก็จะนั่งก็ฟังไปอยากฟังไปอยากได้ก็เลยก็เลยเลยฟังบ่อยากเรื่องก็มี เรียกว่าฟังเทศน์บุญแบบโบราณ ฟังบ่ได้นำไปค้นไปคิดไปพินิจพิจารณาเบิ่ง ว่าในโคตรบ่โคตรก็เฮ็ดอยู่คือเก่าหั่นล่ะผู้อย่างหนึ่ง แต่มาคันมาฟังแล้วว่าตัวใดฟังแล้วได้บุญแล้วล่ะ ไปแค่นั้นก็หลายอยู่ที่ทั้งคน เป็นแนวบอกวิธีการในการประพฤติปฏิบัติ <coughs> ตัวของแต่ละท่านแต่ละคนนี่แหละ หมายว่าใส่กายให้เป็นใส่วาจาให้เป็น ใส่การกระทำให้เป็น กายวาจาใจสามอันนี่แหละใส่ให้ถูกต้องตามแบบ ในทางธรรมะซึ่งพระพุทธองค์เพิ่นสอนมาแล้วเพิ่นก็สอนวิธีการใส่กายวาจาใจ ไม่ต้องว่าไปยังธรรมะยังมากมายหรอก ธรรมะต่างๆเกิดไปจากกายจากวาจาจากใจนี่หมด ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ธรรมะไม่อยู่สองอย่างอย่างหนึ่งเรียกว่าไฟให้ผลในทางดี อีกด้านหนึ่งก็ให้ผลในด้านฝ่ายบ่ดี แต่ว่าชอบดีแต่หากไปทำของบ่ดีมันก็ได้ของบ่ดีคือเราหั่นแหละ ถ้าพูดตามภาษาธรรมะเพิ่นว่าบุญเรียกว่ากุศล คือความฉลาดเป็นสื่อแห่งความสุข ที่จะ เกิดขึ้นในจิตใจของเฮา เรียกว่าฝ่ายดีฝ่ายบาป เรียกว่าอกุศล มาทำแล้วก็ให้ผลไปในทางที่เป็นทุกข์เป็นร้อนหน้านาประการ ก็มีสองอันเท่านั้น นี่บาปกับบุญ บาปเพิ่นสอนให้ละ บุญกุศลให้สอนให้บำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น ในโอวาทของพระพุทธองค์ซึ่งสอนไว้ตั้ง มาแล้วหลายสัวพระเจ้ามาแล้วก็สอนขึ้นกัน ตามภาษาบาลีเพิ่นว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทา สัพพปาปัสสะหมายความว่าสัพพะ สิ่งต่างๆซึ่งเป็นของบ่ดีเป็นบาปเป็นกรรมนิดๆน้อยๆก็ตามให้ลดละ สัพสัพพะมันหลายหมดทุกอย่างหั่นล่ะ ให้ลดละออกกุศลสูคือกุศลคือคุณงามความดี อันนี้ให้พยายามเจริญให้เกิดให้มีขึ้นว่าตามภาษาเฮาซั่นไง แล้วก็สอนง่ายๆสำหรับหนึ่งเพราะได้บ่ได้สอนยาก <coughs> ส่วนจะเป็นบาปซึ่งเฮาได้มาบ่นมา กล่าวมาว่ากันอยู่ว่าเก็บผ่อนปวดนี้โรคนั่นโรคนี่ล้มตายหายไปแบบนั้นแบบนี้ รถส้นตายฟ้าผ่าตาย อย่างไรอันพันอย่างทุกๆยากยากน่ารับประกัน อันนี้เป็นเศษของกรรมหนึ่งซึ่งเฮาทำของบ่ดีซึ่งเฮามองบ่เห็น ตัวที่คิดขึ้นที่แรกในแก้คิดใจเรียกว่าเจตนาความคิดขึ้นทางด้านภายใน คิดแล้วก็ลงมือกระทำหรือสิ ลง ทั้งกายทั้งวาจากระทำไปในด้านฝ่ายเดียวกัน ถ้าหากเป็นฝ่ายบ่ดี มันก็สะท้อนกลับมาถึงต้นตอมันคือตัวเจตนาคือคิดใจของเขาเด้อ คอยฝังไว้นี่ทีละนิดทีละน้อยหลายมื้อหลายวันหลายเดือนหลายปีมันทั้งหลายไปเองดอก แล้วก็เลยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ หาวิธีการแก้ไขไปได้ก็ว่าไหว <coughs> แต่แล้วความว่าอยากเดือดร้อนบ่นไหวว่าอยากทุกข์ทนทุกข์ทรมานนั่นเขาว่าอยากเป็นแต่คนดอกแต่หังเป็น เป็นโดย เหตุซึ่งเขาได้สร้างเหตุไปตั้งแต่ก่อนพุ่น ซึ่งเขาจำบ่ได้สิสร้างในปัจจุบันนี้หรือชาติก่อนพ้นหลังอะไรก็บ่บ่รู้เรื่องเลย ผลมันก็มาแซ่อยู่ในจิตใจนอนเนื่องอยู่ในจิตสันดาน ฉะนั้นจะค่อยเป็นไปหลายแบบ ถ้าหากผู้เป็นหนักแน่แต่แล้วอยากมาเกิดในมนุษย์ ก็พ่อมีทางที่มาเกิดแต่กรรมพังน้ำสนองอยู่ตลอด อย่างพวกที่เป็นคนบ้าใบบอดหนวกเสียจริตพิษมนุษย์ ม้อยเปียเสียขาทนทุกข์ทรมานมีโรคภัยไข้เจ็บเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมทั่วไป เรื่องเศษของกรรมทั้งนั้นแหละ แม้แต่เขาคิดอยู่ในใจก็ตาม ทำทำบ่ให้บ่ให้คนเห็นก็ตาม อย่าไปลี้ลับปิดบังอยู่มุมไหนก็ตามเห็นหมดเพราะว่าเจตนาคือใจเขาเนี่ยเป็นผู้คิดขึ้นเองทำเอง ในเรื่องของร่างกายมันเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ดินน้ำไฟลมมันเป็นธาตุของโลก มันบ่เรื่องเรื่องอย่างเล่าน้ำห้อหรอกกันมีแต่เรื่องจิตวิญญาณซึ่งมันมาสิงอยู่ในร่างก้อนนี้แหละตัวสำคัญ <coughs> สร้างบาปกับมันเพิ่นตัวนี้แหละสร้างบุญกับมันเพิ่นนี่แหละ สร้างน้อยสร้างหลายมันเพิ่นนี่หมด แต่แล้วว่าไม่ผู้ใดได้รับตัวเฮานี่แหละผู้เฮาสร้างเนี่ยเป็นผู้รับเอง บิดามารดาโมพี่ป้านาอาเขาจะว่าจะใครเป็นดอกเกิดขึ้นมากับตาบอดโลดตาย มาจากในคัดก็มีตายที่หลังก็มี แต่ร่างกายปกติก็มันมีพิษ พิษแปลกอยู่อีกในด้านภายในคือจิตใจ เป็นคนเรียนหยังก็เรียนยาก <coughs> จำหยังก็จำบ่ได้ปั๊มปั๊มเพ้อเพ้อไปจังซั่น หลายหลายเรื่องเท่านั้นเรื่องของมันนี่มีแต่เฮาทำลายตัวเขาเฮาเองทั้งนั้น บ่มีผู้ใดสิอยากให้เป็นพ่อแม่ก็บ่อยากให้เป็นหูหนวกแขนตาบอดแขนขาดขาขาด เป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างน่านับประการ แต่แล้วมันถึงเป็น สิไป <coughs> ตำหนิบิดามารดาก็บ่ได้เพิ่นก็อยากให้ดีคือหยัง แต่เป็นเรื่องของเขาเอง คือมนุษย์โลกทั่วๆไปสังเกตบางโลกก็สร้างกรรมนั่นเป็นส่วนใหญ่ พวกที่บ่มีศีลไม่ธรรมเป็นเครื่องอยู่ บ่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบ่มีศีลห้าเป็นเครื่องอยู่แล้ว สร้างแต่กรรมท่าเดียวหั่นน่ะ จักว่าสิได้น้อยหลายๆไปแล้วนำอยู่ซั่น นับตั้งแต่เมื่อเกิด เมื่อจักเรียงสามาจนฮอดมื้อตาย เอาเดี๋ยวเบิ่งดูคนทั่วๆไปในโลก ผู้มีความรู้ก็มีบ่มีความรู้ก็มี สร้างทำลายคนอื่น ผลมันขึ้นมาหาเจ้าของแหละตัวสำคัญ ส่วนร่างกายมันบ่ฮู้จักเรื่องนั้นหรอกมันเป็นเรื่องร่างของจิตซื่อๆฉะนั้นพระพุทธองค์มันจึงสอนว่าโอ้เรื่องของจิตใจนี่เป็นเรื่องใหญ่ ในบาลีธรรมบทพระก็ยังมโนปุพพังคมธรรมะมโนเสสามโนมายา ธรรมทั้งหลายนะมีใจนี่ไปถึงก่อนไปหาใจนี่หมด สิดีหรือบ่ดีสิเลิศเลิศเลิศประเสริฐแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของจิตทั้งนั้น สิลงไปทั้งต่ำตกกเวกีมหานรกก็เป็นเรื่องของจิตทั้งนั้น ตัวนี้แหละตัวมันไม่มีรูปไม่ร่างแต่สักว่ารู้สึก มันเป็นนามธรรม ฉะนั้นพระพุทธเจ้า ของเฮาพระโคดมพระเจ้าพยายามมาค้นคว้าพินิจพิจารณาหา ฝึกหัดดัดแปลงจนให้รู้เห็นจนได้คำว่าตรัสรู้คือรู้ถึงความเป็นจริงต่างๆในโลก โลกคือขันธ์ธาตุโลกคือโลกขันธ์ห้าในก่อนแล้วก็โลกทั้งอื่นนั่นก็ว่าเป็นของสำคัญ คนพระองค์เองพระองค์เดียวหาที่แรก เรื่องเขาคิดมันไปรูปใดวิธีใด <coughs> แต่ก่อนก็ไปทรมานร่างกายทำทุกขกิริยาก็ว่าได้เรื่อง มันเป็นเรื่องของธาตุซื่อๆ แต่ตัวใหญ่มันคือตัวอรูปธาตุคือจิต พยายามพยายามฝึกหัดเอาจิตร่างกายนี่ก็ปล่อยไปตามสภาพของมัน จิตนี่มันเป็นอรูปธาตุชนิดหนึ่งสิงอยู่ในตัวของเฮา ก็สิว่าบ่สำคัญนะ สำคัญนั่นแหละคันเพิ่นได้ออกไปแล้ว ลมออกลมเข้าเนี่ยมันก็เข้าไปแล้วมันก็บ่ออกออกมาแล้วมันก็บ่เข้าเลย ร่างกายนี่บ่มีความหมายหยังเลย ไฟกระดับลมกระดับบ่ไปบ่มา ดินกับน้ำมันก็เปื่อยเพ่พังไปเป็นดินเป็นน้ำเท่านั้นบ่มีอะไรตายหรอก ในเรื่องของจิตตัวเดียวนี่แหละเป็นผู้เบิ่งธาตุก่อน พอจิตออกจากร่างไปแล้วแล้วเลยเขาก็เอิ้นว่าคนตาย ฉะนั้นการสอนก็ต้องมาสอนเราคิดใจตัวนี้เนี่ย สอนอย่างอื่นก็สอนได้อยู่มันหูจักหลายโพดเรื่องของโลก แต่ว่าเรื่องของความเป็นมาในชีวิตของเขาเนี่ยมันบ่ยาก <coughs> ฉะนั้นหลักการวิธีการของพระพุทธองค์จึงสอนไว้ขั้นแรกกัน ตัวใหญ่ที่สุดซึ่งเป็นพื้นฐานของศีลทั้งหลายแหล่ก็คือศีลห้า ปาณาทินากาเมมุสาสุราให้งดเว้น อันนี้พระเจ้าได้เป็นมนุษยธรรมเป็นธรรมะของมนุษย์ ถ้าผู้ใดรักษา ศีลห้านี่ไว้ได้ เออก็พ่อจะได้เป็นมนุษย์สมบูรณ์น้ำผล แล้วก็มีการเสียสละทำบุญสุนทานช่วยเหลือสนับสนุน แก่บรรดามนุษยชาติเสมอกันตลอดถึงชีวิตวิญญาณของบรรดาสัตว์ทั่วไปให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย แค่นี้ก็พอได้ไปอยู่เราแค่สวรรค์ ถ้าหากว่าได้สร้างกรรมซึมขึ้น โดยการอิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวรกันอย่างน่านับประการสิ่งเหล่านั้นก็ลดละออกบ่ให้มันมาแส่อยู่ในจิตใจ ฉะนั้นธรรมะทั้งหลายแหล่พระจึงเน้นหนักไปในด้านการประพฤติปฏิบัติพระพุทธองค์มันก็ซี่กับว่าหนีเลย เริ่มแรกก็ให้เสียสละลดละสิ่งต่างๆ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่โลก พระพุทธองค์มันถึงแม้ว่าเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ลดละให้เป็นคนทุกข์ บ่บ่ต้องอยู่ปราสาทราชวิมานคือเก่าเดินไปตามป่าตามดง เอาตามแบบของสมณะ ซึ่งเป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ซึ่งพันหลวงรับมาแล้วต้องทำทำแบบนี้หมด เป็นคนถูกเที่ยวหาขอ คล้ายๆกับว่าเที่ยวหาขอท่านบ้านนั้นเมืองนี้ แต่ขอด้วย ตามระเบียบของพระพุทธเจ้าของพระอริยเจ้าโดยไม่ได้ออกปากโดยไม่ได้ ทำวิญญา หรือแนะแนวให้เขาเจ้าของจักเรื่องก็ไปเรื่อยๆ ให้มีศรัทธาเขาก็ให้บ่มีศรัทธาก็แล้วไป อันนี้เรียกว่าเที่ยวบิณฑบาตอย่างสมมุติเนี่ยมันเหลือเพื่อหลายพวกอะไร มันไปอยู่เที่ยวป่าในป่าในดงอะไรเสละปั้น จะใส่เสละคนสองคนมีบางที่ก็มีแต่เขากินแต่เขาเราก็แล้วสบายคือเขาหัน แห่งแห่งภาวนาดี อันหลายหลายกินเข้าไปก็เทิงง่วงเทิงเอาเทิงกี่เกียกี่ขันมาไงไปเลย เมาเลย เอาธาตุนอกเข้าไปใส่ธาตุในมันก็ไฟธาตุเผามันก็เมาสั่นจ้ะ นั่งก็ไม่ได้เพราะเข้าหงายหลังไปก็มีแต่ตัวเราคน มันเป็นสมาธิสมาธิอย่างของเขาแหละ ฉะนั้นพระจึงให้ลดละเอาหมด โลกเสร็จเขานิยมมี ผมมีเผามีผ้า เสื้อผ้าผ้านุ่งแพร่ถือสีนั่นสีนี่บรรลุชูชาติเพิ่นมาเอาเอาสีเดียวเลย ผ้ากาสาวพัดเอาแบบผ้าเหลืองสีเหลืองมน มีเครื่องอัฐบริขารอันเดียวเอาชุดเดียวเท่านั้นเครื่องต่อสู้กับกิเลสทั้งหลายเลย ก็เรียกว่าเป็นสมณะมาบวช นี่ก็แสดงว่าลดละมาทีละนิดทีละน้อยนี่ จนกว่าสิสมมุติว่าให้เป็นพระเป็นสงฆ์แล้วก็มีกฎมีระเบียบตามพระธรรมวินัย นี่ก็ลดละมาเรื่อยๆผู้ใดละได้หลายกับ บุญกุศลมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยเลย ถ้าผู้ละได้น้อยได้รักษา ศีลบ่คุ้ม ไม่ได้เรื่องก็สะก็เป็นสร้างบาปแต่กรรมเนี่ยเพิ่นเรียกว่าเป็นบาปหรือว่าเป็นอาบัติถึง ก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของเองนั่นแหละแต่เพิ่นก็แนะนำบอกวิธีการไปเมื่ออยู่วัด <coughs> การนี้สำหรับฆราวาสก็ให้รักษาศีลห้านี่เป็นพื้นฐานเลย ถ้าขาดศีลห้าก็เรียกว่าเป็นมนุษย์บ่สมบูรณ์แบบ ถ้ามีศีลห้าเป็น เป็นมนุษยธรรมเนี่ยก็เออสบาย อันนี้เรียกว่าเป็นศีลขั้นพื้นฐานนี่นี่ <coughs> คราวนี้พอเขามีศีลขั้นพื้นฐานไปเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะ กำหนดความระลึกรู้ให้รู้อยู่ในเรื่องของจิต ให้พยายามดึงความรู้อันนี้ให้เข้ามาร่วมกันได้ ผู้ใดไปเห็นหมาเห่าอยู่หั่นอยู่ คือความรู้ของคนเฮาโดยมากมันแพร่สานไปตามสัญญาอารมณ์ แล้วเพิ่นได้ดึงความรู้ตัวนี้คือความรู้ความระลึกรู้ซึ่งมีอยู่ใน เป็นมูลฐานของเฮาทุกคนมีอยู่นำทุกคน ดึงเข้ามาอยู่ให้มันใกล้ตัวของเฮาให้รวบรวมเลยเป็นกองใหญ่ ถ้าเป็นไฟก็เป็นไฟดวงใหญ่ให้มันสว่างไสว อย่างอย่างดวง ไฟในองค์ในอ่อนหรือไฟโคมใหญ่ๆหรืออย่างพระอาทิตย์พระจันทร์ อันนี้ก็สว่างใหญ่เลย ในเรื่องของคิดคือความรู้ตัวนี้ถ้าหากว่าร่วมกันได้ก็สว่างใหญ่ขึ้นกัน เพราะว่าเริ่มแรกเรื่องของคิดเพิ่นก็ว่าเป็นคิดที่ เลื่อมประภัสสร ใสบริสุทธิ์ ที่มันเศร้าหมองก็เนื่องจาก อุปกิเลสต่างๆ สัญจรเข้ามาคล้ายๆก็เป็นอคันตุกะเป็นแขกเข้ามาแทรกอยู่ในจิตใจของเฮา จิตใจเฮาก็เลยหมดแสงหมดรัศมีหมด ความ ใสสะอาดเลยเกิด เป็นของมืดมัว คณิตาเขาดึงความรู้ทั้งหลายแหละมาร่วมกันได้มันก็คอยสว่างสวัยปัญญาก็คอยเฉลียวฉลาดไป อันนี้เรียกว่าฝึกสมาธิตามแบบมัน ดึงความรู้ให้อยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง เขาสิรู้อยู่ในเอาคำบริกรรมนึกพุทโธก็ได้ให้รู้อยู่กับพุทโธหัน หรือสิกำหนดลมหายใจเข้าออกก็ให้รู้อยู่กับหายใจออกหายใจเข้าหัน แต่บ่ได้ตามลมเลยมาสังเกตดูอยู่ชั้นจมูก ผ่านออกคอยหัวจัก ผ่านเข้าคอยกับหัวจักออก แห้งหัวจักออกเร็วออกช้าให้หัวจักยุ่งสั่น รู้มันเฮานอนอยู่กับกำหนดรู้อยู่ให้มันจนมานอนหลับกันยังไง หรือสินั่งกับกำหนดอยู่สั่นก็ได้ อันนี้หมายความว่าคอยดึงความรู้ให้มาอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งซึ่งเขากำหนดให้ จนกว่ามันสิ เกิดความเคยชินเกิด อยู่ได้นานๆได้ยิ่งดีถ้าอยู่นานได้ก็จิตใจมันก็ลง เข้าสู่ภวังค์คือมันมีภวังค์ของเพิ่นอยู่เรื่องของจิต ภวังค์ขั้นแรกก็เรียกว่า ภวังคุบาท นี่ภวังค์ลงไปนิดเดียวก็ถอนขึ้นมา คำว่าเป็นสมาธิก็เรียกว่าอุป คณิกะสมาธิ ขณะเดียวนิดเดียวเท่านั้น นี่เราร่วมความรู้เลยปุ๊บมันสิเข้าสู่ภวังค์ของมัน ถ้าอยู่ได้นานๆภวังคาจรณะนะครับเอิ้นตามภวังค์เอิ้นอีกซื่อหนึ่ง นี่อยู่ได้นานเนี่ยแต่กระจรนอกลู่ไปทางนอกตามสัญญาอารมณ์ ต่อไปก็ถึงภวังค์ใน ภวังคูปเฉทะอันนี้ลงถึงฐานความสงบ นี่ลงถึงขั้นใด ถ้าเรียกตามสมาธิก็เรียกว่าอัปปนาสมาธิ นี่มันก็ว่าดึงความรู้ให้ ร่วมกันได้เลย การที่ถ้าลงถึงขั้นกลางนี่ก็ยังดีแต่เราก็พยายามหาวิธีการแก้ไข สัญญาอารมณ์ต่างๆที่มันส่งหน้าส่งหลัง อันใดดีอันใดบ่ดีจะได้กับพิจารณาแก้ไขอยู่สั่นตลอด นักเขามันก็ลงถึงขั้นใหญ่ ลงถึงขั้นใหญ่นี่ก็ว่างหมดร่างกายก็บ่มี มีแต่ธรรมชาติรู้อันเดียว ความรู้ไปตามอายตนะต่างๆคือทั้ง ตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายหรือทั้งอารมณ์ธรรมอารมณ์ที่มันส่งออกข้างนอก อันโมนี่บ่ได้ออกมาแล้วหดตัวก็ไปอยู่ในจุดเดียวกัน นี่เรียกว่ามีสติเต็มที กำหนดสติไว้ให้ได้ มีสติแล้วก็ต้องมีสัมปชัญญะให้อยู่นี่ก็ต้องอยู่นั่นตลอดจนก็เฮาสิว่าอยากให้ไปวันอื่น นี่เพิ่นเรียกว่าดึงความรู้มาร่วมกัน พอความรู้ร่วมกันแล้วก็เบิ่ง ของลึกลับในด้านภายในเห็นแล้วบัด ไม่อย่างของลึกลับในด้านภายใน ร่างกายว่ามีโลกพวกนี้ว่ามีเนี่ยมันจะไปรู้ในไหนบัด มันก็ไปตามโลกวิญญาณเนี่ยบัด วิญญาณมันเคยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปจากขับจากขันจากชาติจากภพ ไปอยู่มุมใดแก่ใดไปเกิดว่าใด สร้างบาปสร้างกรรมหน่อยๆเยอะๆอยู่มุมใดเบิ่งบัดนี่แหละ เรื่องวิญญาณของเขาคือจิตเท่านี้ นี่เรียกว่าโลกโลกภายในเป็นเรียกว่ามีดวงตาเบิ่งธรรมมัน เบิ่งหยังเบิ่งจิตตัวนั้นแหละ ถ้าผู้ใดเห็น เห็นตนก็เรียกว่าเห็นธรรม นี่เรียกว่ามีดวงตา อันไหนทั้งทำดีทำบ่ดีอยู่นำกันนั่น ความรู้ทางในแห่งหลายเท่าไหร่แล้วเพิ่นว่ามีตาขึ้นมา ตานอกก็ใส่ได้ตาในก็ใส่ได้ เบิ่งโลกน้อยใดก็เห็นโค้งโค้งใหญ่โตเลยบัด นี่เขาดึงความรู้ให้เข้าในได้ออกมาทางนอกก็ได้ ในระยะนี้มันออกแต่นอกท่าเดียวแสดงสิคุ้มเขาในเลยว่าอยากไปแล้วหาเรื่องอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวปวดเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวล้าเดี๋ยวหิว เก็บท้องแน่นท้องสิลมสิตายเขาแล้ว ขั้นค่ายมานึ่งทึ่งถือนั่งอยู่บ่ได้พอเข้า เดี๋ยวง่วงเดี๋ยวเหงาอยู่ มันไม่ได้ออกนอก กันผู้เพิ่นจะมีทำหน้ามันออกมาทางนอกแล้ว เห็นสมควรก็ดึงเข้าไปทางในมันก็ไปหมด มันอยู่ใต้อำนาจเท่าได้บ่ไม่อยู่เหนืออำนาจคือเฮา เฮามีอิสระเสรีเต็มที่ใส่มันได้ใส่จิตดวงนี้ อันนี้ก็วิธีการของพระพุทธองค์เนี่ยเพิ่นเคยประพฤติปฏิบัติมา พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็ปฏิบัติมาทำนองเดียวกัน เดี๋ยวนี้เฮามันห้าม ห้ามเขาบ่เคยได้เลยเขาอยู่เหนืออำนาจตลอด กันเขาว่าแน่ก็โกรธขึ้นหมด โกรธกันแล้วน้ำพุ่งโกรธกับฆ่ากันยุ่งเหยิงกันยุ่งสั่น เห็นบ่ ในโลกปัจจุบัน ยิ่งกันแน่ขาเจ้าของตายแน่ผูกข้อตายแน่ในหลานพันอย่าง อะไรจะเปรียบจกเค้กเวกหน้าปนสะดมกันหน่อยอันพันอย่างก็รับสั่นรับสิ้นแล้วสิวากันไป ผู้ได้รู้หลายให้กินหลายมาเรื่องถึงถึกไปว่าเจ้าว่าของ ของลาดของหลวงเนี่ย เพราะอย่างเพราะว่าเห็นตั้งแต่ทางนอกไม่ได้มองเห็นทางใน ถ้าเห็นไปทางในจังไรเห็นบาปเห็นกรรมมาสั่งกันนั่น ได้บาปแบบนั้นแบบนี้มาเกิดชาตินี้เป็นแบบนั้นแบบนี้เออสำเร็จมันก็ตื่นนี่อะที โอ้ยผู้ใดเสียกล้าเห็นเห็นว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรม เนี่ยบางคนก็บ่เห็นหรอกแต่มีความเชื่อมั่นก็ยังดี ความวิชาอาฆาตเกิดจากใจเฮาเนี่ย นักเขาว่ามีตนว่ามีตัวก็โกรธขึ้นตัวล่างคนแดดหลายห้อนหลายก็ ด่ามาเรื่องซึ่งสื่อหมดเลยจ้ะ ซึ่งปล่อยซึ่งแซงหน้ารับประกันเลย ฝนบ่ตกคือกันมันแห้งมันแรงตกหลายคือกันนำด้วยเพราะนั้น ของมันนี่เกิดจากจิตใจทั้งนั้น เราเห็นจังไดเขาจะเห็นว่ามันเป็นกรรมมันเป็นจังได ว่าบาปนี่เพิ่นว่าว่าก็เพียงว่าเห็นเนี่ย ต้องเฮาเป็นผู้เห็นเองเขาจังสิเชื่อเองนี่ ได้ยินอยู่ว่าบาปว่านรกก็ตามว่าอเวจีก็ตามได้ยินอยู่มาทำว่าตื่นบ่ท่วงใจ เพราะว่าบ่เห็น คล้ายๆกับว่ามันเขาละ เราเรียกว่าผลไม้ รากไม้หรือผลไม้อันนี้มันเป็นของที่มีรสชาติอร่อยอร่อยเลิศเลิศจะได้บัด เขาว่าเขาก็เชื่อแน่บ่เชื่อแน่ เชื่อแน่อยู่ซั่นน่ะ จนกว่าเขาจะได้ลิ้มรสได้กินลองเบิ่งโอ้รสดีนี่จักสิเชื่อเด้ ของทุกอย่างคือกันหมด ถ้าเป็นสักแต่ว่ารู้ถ้าบ่เห็นแล้วบ่เชื่อ พระพุทธองค์มันก็ทั้งรู้ทั้งเห็นพร้อม บรรดานักปฏิบัติธรรมคือกันคันรู้อยู่ธรรมะเรียนฮอดไปจบประโยคเก้าก็ตาม เรียนมัดฮอดพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ตาม ถ้าบ่เห็นใจมันบ่ยอม ข้างพุทธกาลเคยมีคือกัน เรียนจบพระไตรปิฎก ได้มัด แต่แล้วใจบ่ไป ใจบ่ยอม จนพระพุทธองค์ว่าโอ้ เป็นนี่ ได้ก็ได้ของเป่านะว่าซั่นนั่น มีแต่ของเป่าจากประโยชน์ ได้หลายอยู่เป็นของได้ยินแต่สื่อมัน คือจังเขาได้ยินสื่อที่โลกเขานิยมกันว่าเงินร้อยล้านพันล้านแสนล้านเนี่ย ได้ยินก็จำได้เยอะแหละมันคันว่าได้คันได้แล้ว คันว่าได้แล้วมันว่าได้เราเรียนเราก็ได้ยินแต่สื่อมันอยู่ที่ไหนบุ เงินล้านร้อยล้านแสนล้าน หมื่นล้านแล้วก็สิว่าไปแล้วล้านล้านมันก็ตาม ว่าได้หมดแต่มันทั้งหมดเป็นของเขา มีแต่สื่อมันซื่อ พวกเรียนธรรมะหลายๆคือกันก็ยังว่ามันจิตใจบ่ยอมเลย ต่อเมื่อเจ้าของเลยเห็นว่าโอ้เนี่ย ว่าความทุกข์ว่านรกนี่เป็นจังซี่สิลองเบิ่งซะก่อนเออเลย บ่ได้ถามยากอะ บ่ได้ถามผู้อื่นยากเชื่อในเจ้าของเลยเลย ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเป็นจังว่าให้รู้รู้แล้วก็ให้เห็น นี่ให้เห็นไปตามความเป็นจริงว่าความเป็นมาของเขาได้ เห็นจักศาสตร์สองศาสตร์ตอนนั้นก็ตื่นเรื่องคนเฮา ขันเห็นทางด้านภายใน อันนี้เราต้องเดินไปแบบนี้พระพุทธเจ้าคน จนกว่าคิดใจเห็นอันนั้นอันไหนบ่ดีก็ค่อยลดละลดละบำเพ็ญสิ่งที่มันดีนักเข้านักเข้า อันไหนมันเป็นโทษเป็นบาปเป็นกรรมอันไหนมันเป็นกองทุกข์ลดละไปหมด จนไปถึงพระนิพพานคนเดียวคน นี่ต้องสายเดินมันต้องไปสิ แต่ว่าเฮาไม่ได้จะปล่อยมาอยู่ทางนอกดึงเข้าทางในมาได้หาทางออกเลย เราจะได้เสียจากความจริงในชีวิตของเขามีความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปรูปในวิธีใด อันนี้ต้องพิจารณาเบิ่งบ่แม่นเฮาก็อยู่หรอกอยู่ในโลก มาสร้างบารมีได้ยัง แต่ว่าบ่สร้างบารมีในด้านทางดีก็ได้ของบ่ดีไปนำแล้วการสร้างของบ่ดี ต่อไปก็ค่อย หลายขึ้นแล้ว การทำบุญสุนทานก็ดีการเมตตาปราณี สงสารซึ่งกันและกันการช่วยเหลือสงเคราะห์ยังก็ตามบอกเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนส่วนรวมได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละผลมันสะท้อนกลับมาถึงตัวของเขาหมด มาถึงใจดวงนี้ ถ้าไปอิจฉาอาฆาต ก็รับชันเอารัดเปรียบนานาประการผลก็ขึ้นมาเฮานี่มัด ผู้ใดก็รู้จักอยู่ว่าอันดีบ่ดีแต่หางเฮ็ดสนิลางคนต้องทำจังซั่น บ่ทำมันจะเสียจังได๋เขาว่า ความจริงว่าบ่เห็นโทษซะก่อนก็เลยบ่บ่บ่ตื่นบ่ถ่วง คล้ายๆกับคือเจ้าของเคยบอกอยู่ว่าเท่าเทียบไว้ เคยไปเห็นอยู่ทางในทางป่าแต่สมัยเที่ยวป่าอยู่อยู่ทางผู้ไทย เขาได้เสือตัวหนึ่ง ไปยิงเสือมาได้ เขาก็เอามาแบบแบบไหนก็ได้ มาแล้วก็มาว่างลงใน บริเวณบ้านนั่นแหละ จะเอาผ้าห่อมาได้บ่เห็น ห่อมาอย่างดี บ่ได้ก็บ่จักว่าเสือหรอกสิแหละ มาแล้วก็เอาเขา มาอ้อยหมาหมาก็แตกวุ่นอยู่ได้หั่นน่ะ แล่นหน้าแล่นหลังเอาเขาไว้กินแล่นญาติกันอยู่หั่น เพิ่นบ่จักว่าเสือได้มันเอาผ้าห่อไว้ ผ้าใหญ่เด้ พอผ้าหมามาหลายๆแล้วเลิกผ้าออกให้มันเห็นหน้าเสือซะนั่น แล่นบ่เป็นเลยหั่น ขาแข็งแง่งแง่งแง่งขี้แตกกิ้วเงี้ยเหี้ยวเหี้ยวเลยหั่น แต่ก่อนเพิ่นบ่เห็นนั่นแหละ บ่เห็นมันสิย้านว่าเสือเสือมันก็บ่จักแนวจ้ะ ในลักษณะของคนเฮาคือกัน คำว่าบาปปานรกว่าซั่น บ่ตื่นแล้วหรือว่าเสือมากก็คำว่าเห็นก็บ่ย้านแหละ คันต้องเห็นเขาเบิ่งแน่น่ะ